เรากับลูกเลือกให้เขากลับค่ะ เขาไม่กลับเขาเลือกทางนั้นเสียใจมากค่ะแต่ก็ยอมรับ <laughs> มันก็ต้องมีการแก้ไข มันก็ต้องมีวิธีการไม่ใช่ว่าเราเลือกให้เขากลับอันนั้นมันคือความต้องการของเรานะ แต่เราไม่ถามความต้องการของเขาหรอกว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขามีคนอื่นน่ะ <laughs> ถ้าเราเลือกแบบนั้นเราจะต้องมีวิธีการนะ เราจะต้องมีวิธีการในการทำให้เขากลับ ไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขากลับแล้วเขาจะต้องกลับตามใจเราไม่ใช่นะ มันอยู่ในสภาวะที่มันไม่ปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการ มีหลักมีขั้นมีตอนมีการปฏิบัติมีวิธีการในการที่จะทำให้เขา หันมารักเราหันมาสนใจเราหันมาอยากอยู่กับเรามีลูกล่อลูกชน มีลูกมือมีเล่ห์อุบาย มีกุศโลบายในการหลอกให้เขากลับมาหาลูกกลับมาหาเรากลับมาบ้าน ไม่ใช่ว่า เอ้ยเธอ ฉันอยากให้เธอมาหาฉันฉันอยากให้เธอเขาก็จะรู้ทันทีว่าเรากำลังอยากเอาชนะเขาอยู่ <laughs> มันอาจจะต้องใช้เทคนิคหน่อย ก็เทคนิคเหล่านั้นมันก็ คือการหันกลับมาดูแลตัวเองหันกลับมาสนใจตัวเองหันกลับมาทำให้ตัวเราเองดีขึ้นนี่แหละมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก แต่มันก็ต้องมีขั้นมีตอนหันกลับมาจัดการกับความรู้สึกของตัวเองหันกลับมาจัดการทำให้ตัวเองไม่ฟุ้งซ่านหันกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขหันกลับมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นดูสวยขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้นดึงดูดเขาได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกๆครั้งเขาจะกลับมาหาเรานั่นแหละเขากลับมาแน่นอนไม่ว่าจะกลับมาจากการโทรคุยหรือกลับมาด้วยกายเนี่ยเขากลับมาแน่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เขาได้โทรหาเราหรือทักไลน์หาเราหรือกลับมาหาเราเขารู้สึกว่าเขาคุยกับเราอยู่กับเราแล้วสบายใจอันนี้คือการมัดนะ การมัด สมมุติคนรักจากไปแล้ว จากเราไปเลยไปมีคนอื่นไปนู่นไปนี่ไปนั่น วิธีการแรกที่จะทำให้เขา มีเริ่มต้นในการกลับมาคือเราจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้เขาคิดถึงเราก่อนอันนี้คือโจทย์แรก เราต้องทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเริ่มคิดถึงเรา บางคนนู่นไปเล่นของ <laughs> ไปเล่นของให้เขาหลงเสน่ห์ให้เขาหนุนผิดบอกเลยว่าผิด ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาคิดถึงวิธีการทำให้คนคิดถึงไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดมันง่ายนิดเดียวเมื่ออันนี้อันดับแรกทำให้เขาคิดถึงอันดับที่สองเมื่อเขาคิดถึงแล้วเนี่ยเขาจะมาส่องมาดูมาอยากรู้อยากเห็นความเคลื่อนไหวของเราอันนี้คือขั้นตอนที่สอง มันก็จะมาเปิดดู Facebook เรา IG เรานู่นนี่นั่นอยากรู้ว่าเราเป็นยังไงเราเคลื่อนไหวความคิดถึงมันเกิดไงมันก็อยากรู้เหมือนที่เราคิดถึงเขานี่แหละมันก็เป็นธรรมดาที่เราอยากดูอยากรู้เราก็ไปส่องไปดูอะไร ต่อให้บล็อกมันก็จะหาวิธีการของมันมาเอง เมื่อมันมาดูมาส่องแล้วนี่อ๋อสวยขึ้นนี่วาหุ่นดีขึ้นนี่วาเฮ้ยทำไมเขาดูมีออร่าดูมีความสุขดูมีสง่าราศีดูมีเสน่ห์ดูดีขึ้นจังเลยวะ มันเกิดความคิดถึงมากขึ้นไปอีกเกิดความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีกมันก็จะเริ่ม ทัก อาจจะเริ่มจากทักสตอรี่หรือทักอะไรก็ตามแต่มันเริ่มทักมาเมื่อมันทักมาตอนนี้แหละคือขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3เราจะต้องทำการมัดขามันไว้ไม่ให้มันไปไหน แล้วต้องมันเหมือนเราจะไปดักนกดักหนูดักหมาดักแมวดักอะไรสัตว์ป่านี่แหละเราจะต้องมีเหยื่อไปล่อเหยื่อเนี่ยคือทำยังไงให้มันรู้สึกว่าอยากได้เหยื่อก็คือคิดถึง เมื่อมันคิดถึงแล้วเนี่ยมันเข้ามา อยู่แล้วเนี่ยเราจะต้อง มีกลเม็ดก็คือจะต้องมัดมันให้อยู่ นะว่ามันมาแล้วเราจะต้องมัดมันให้อยู่ไม่ให้มันดิ้นหลุดออกไปไม่ให้มันกลับไป วิธีการมัดในขั้นตอนที่3ก็คือการทำอย่างไรก็ได้ให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น คำพูดรอยยิ้มเสียงหัวเราะ หรืออะไรต่างๆนานาที่เราทำให้เขารู้สึกสบายใจ นั่นแหละมันจะมัดเขาให้อยากมาหาอยากมาเจออยากอยู่กับเราได้ผมใช้เทคนิคเล็กๆวิธีการง่ายๆยิ้มทุกครั้ง ยิ้มทุกครั้งที่เขาคุยกับเรา ไม่ว่าจะพิมพ์แชทโทรหาวิดีโอคอลหรือเจอหน้ากันอยู่ด้วยกันยิ้มถ้าพิมพ์แชทก็พิมพ์ไปยิ้มไปเหมือนเราจีบกันใหม่ๆเคยเห็นไหม ตอนที่เราจีบกับใครก็ตามใหม่ๆเราจะพิมพ์ไปด้วยยิ้มไปด้วยฮัลโหลเขามองเห็นเหรอ เขามองไม่เห็นนะแต่เขารู้สึกได้ นั่นแหละมันทำไมทำให้ความสัมพันธ์ในตอนแรกๆของเรามันมีความสบายใจมีความสุขเกิดขึ้นได้ไวเพราะ เราส่งพลังงานไปอ่ะเรายิ้มไป ไอ้การที่เรายิ้มไปด้วยพิมพ์ไปด้วยพลังงานบวกของเราเนี่ยมันลงไปในข้อความ อักขระตัวหนังสือที่เราพิมพ์ไปมันเข้าไปอยู่ในนั้นคนอ่านเขาจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึก เขาจะรู้เลยว่าอ๋อต้นทางส่งมาด้วยความสุขต้นทางส่งมาด้วยรอยยิ้ม เมื่อมันเกิดความสบายใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขาจะรู้สึกอยากมาหาเราจังเลยอยากอยู่กับเราจังเลยเขาจะเหมือนคนโดนเสน่ห์เหมือนคนโดนของเลย แต่จริงๆแล้วแค่ยิ้ม ง่ายไหมวิธีการมัดนี่แหละฮะ ผมใช้เทคนิคในการทำของนี่แหละมาบอกมาแนะนำเราซึ่งเห็นไหมมันถูกต้องไม่ผิดด้วยยิ้มผิดไหมเสียหายไหมต้องใช้เงินซื้อไหมรอยยิ้มไม่ต้อง